ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำการเปลี่ยนกระถางของต้นบุษราคัมต้นแม่พันธุ์ต้นที่บ้านอีกต้นหนึ่งนะ ต้นนี้ก็ ก็ใหญ่แล้วครับ ค่อนข้างใหญ่อยู่ในกระถาง สิบสอง นิ้วอยู่แล้วเนี่ย แต่เดี๋ยวจะทำการเพิ่มขนาดไซส์ให้เขาหน่อยเนาะ เพราะว่ารากเขาเริ่มลอยแล้วครับ คือเครื่องปลูกเขา เขากินค่อนข้างหมดแล้ว เขาเริ่มลอย อย่างต้นแม่พันธุ์ต้นนี้ก็ ก็ถือว่าเป็นต้นโปรดอีกต้นหนึ่งเลยนะ เห็นไหม มีใบออกสีลูกพีชด้วยนะครับ นี่เป็นไง เป็นไงครับ ช่วงนี้ ก็ถือว่าสวยเนาะ ใช้ได้เลยครับ อย่างต้นนี้ก็ ก็ ก็ปลูกประมาณตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ประมาณ เริ่มตั้งแต่ประมาณเดือนพฤษภาคมนะ ก็ไม่กี่เดือนก็ถือว่าได้ไซส์ก็ค่อนข้างใหญ่ โคนก็ใหญ่มากขึ้นแล้วนะ แล้วเดี๋ยวผมก็จะทำการแยกหน่อต้นนี้มาด้วยเพราะว่า เขา เขาแทงหน่อต้นนี้มาแต่ แต่หน่อนี้ไม่ ไม่ด่างนะครับ เอาไว้แยกออกมาไว้ค่อยไปลุ้นต่างหาก แต่ก็จะเลี้ยงน้องต่อไปเรื่อยๆก่อนเนาะ เพราะชอบเพราะสวยดี แต่ยังไม่ทำการยกยอดเขาเนาะ วันนี้ก็ถือว่ามาให้ชมเนาะส่วนผสมของต้นบุษราคัมต้นแม่นะ ต้นนี้นะ ผมก็ใช้หินภูเขาไฟ กับมะกาบมะพร้าวสับนะ แล้วก็ใบก้ามปูนะครับ รอบนี้จะผสม ผสมสามอย่างตัวนี้นะ เพราะว่า อยากให้ดินเขาค่อนข้างมี มีความหลากหลายของ ของเนื้อดินด้วย แล้วก็มีความโปร่งมากขึ้นนะ เพราะเดิมก็ใช้เป็นกาบมะพร้าวสับ แล้วก็โรยหน้าด้วยดินดินใบก้ามปูเฉยๆเนาะ แต่นี่เราก็ เหมือนผสมให้เขาหลากหลายมากขึ้น เพราะว่าต้นค่อนข้างใหญ่เนี่ย ก็ต้องบำรุงเขามากขึ้น แล้วก็ ต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับ ระบบการระบายอากาศของ ของของดินเขาด้วยนะ ของรากด้วย เราก็ ไม่อยากให้เขา เน่าไปก่อนเนาะ นี่ก็ประมาณนี้ ให้เครื่องปลูกค่อนข้างออกหยาบๆหน่อย ส่วนด้านล่างผมก็ ใช้โฟมก้อนใหญ่ๆ เพราะจากกระถางไซส์สิบสองเนี่ย มาเป็นไซส์ประมาณสิบห้าหรือสิบหกนิ้วเนี่ย ก็ถือว่าใหญ่สำหรับน้องเขาอยู่นะ โอเคครับ เดี๋ยวเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นก็ใช้ โฟมนะ รองก้นกระถางก่อนนะครับ แล้วก็ แต่เดี๋ยวเราจะทำการ แยก แยกหน่อไม้ด่างออกมาด้วยนะ เพราะจะได้ไม่เป็นภาระของแม่เขานะ อ่ะ ก่อนอื่นก็รื้อก่อนดีกว่า ใส่ลงไปในเลย แล้วก็นำต้น แม่พันธุ์ใส่ลงไปเลยครับ ไม่ต้องทำการรื้อเนาะเครื่องปลูกอะ สามารถผสมเพิ่มไปได้เลยครับ โอเคนะ ช่วงแรกก็ยังไม่ต้องกบโคนก็ได้นะ รอให้เขา รอให้เขาปรับสภาพต้นให้ได้ก่อน แล้วก็ ค่อยเพิ่มดินใบก้ามปูโรย โรยโดยบนด้าน ด้านหน้าของ ของต้นน้องเขานะ บางครั้งต้นไม้เขาก็จะไล่ตาด่างขึ้นมาสวยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ บางครั้งเขาไม่ได้สวยตั้งแต่เด็กเพราะว่า ถ้ายิ่งสวยตอนโตนี่ผมชอบมากกว่าตอนสวยตอนเด็กนะ ตอนแบบว่า เล็กๆเลยอ่ะ เพราะถ้าโตมาสวยแล้วมันดีตรงที่มันโตง่ายครับ เลี้ยงง่ายโตเร็ว ใส่ปุ๋ย ใส่สตาร์เตอร์จี เรียบร้อยครับ กบสตาร์เตอร์จี เป็นอันเสร็จ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ คลิปนี้ก็ฝากวิธีการเปลี่ยนเครื่องปลูกนะ แล้วก็มาแนะนำต้นแม่พันธุ์ต้นนี้นะ โอเคครับ วันนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มีคำถามอะไรก็สอบถามเข้ามาได้ครับ ครับ สวัสดีครับ